สวัสดีครับพ่อต้นครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมผมถึงตัดสินใจเข้ามาทำ Indeem ก่อนอื่นเลยผมทำธุรกิจท่องเที่ยวอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ในการทำธุรกิจเราเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม เราต้องทำการวิเคราะห์ว่าธุรกิจที่เราจะเข้าไปทำมันมีโอกาสสร้างรายได้ให้กับเราได้มากน้อยแค่ไหน ผมเลือกแบบนี้ครับจากการวิเคราะห์ 5 ข้อ ข้อที่ 1 คือเริ่มต้นได้ง่ายคำว่าเริ่มต้นง่ายก็คือการที่เราใช้เงินไม่สูงเกินไป แล้วมันให้อัตราผลตอบแทนกลับคืนมาในจุดที่คุ้มค่ากับการใช้เงินครับ แล้วที่สำคัญเราใช้เงินแค่เอาไปบริโภค เอาไปซื้อสินค้าเพื่อใช้ในการบริโภค นี่คือหนึ่งละ ที่มันน่าสนใจที่สำคัญครับ เริ่มต้นง่ายเนี่ยมันง่ายตรงที่เรามีสูตรที่ให้พวกเราได้เดินตาม นั่นก็คือสูตร 1 2 3 ในสูตร 1 2 3 นั้นทำให้เราสามารถเดินตามแล้วทำตามแล้วสร้างรายได้ให้กับเราได้สำเร็จได้ไปตามเป้าหมายที่เราต้องการหรือที่เราวางไว้ได้ ข้อที่ 2 ครับทำได้เราแค่ทำการแนะนำประชาสัมพันธ์บอกต่อ ให้มาสมัครแล้วซื้อสินค้าเหมือนพวกเรา แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ เราสามารถบอกยังไงก็บอกเพื่อนฝูงก็บอกคนที่เรารู้จักไม่ว่าจะทางโทรศัพท์ การส่งข้อมูลทางโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือการโทรคุยการนัดพบปะเจอกันได้หมดเลย ข้อ 3 ได้เยอะและก็ได้เร็ว ได้เร็วคือที่นี่สามารถรับรายได้ทุกวันศุกร์ มีการคำนวณรายได้เกิดขึ้นทุกวัน แต่บริษัทจะยกออกมาจ่ายให้เราในวันศุกร์ทำไมถึงต้องเป็นวันศุกร์ เพราะเสาร์อาทิตย์คนส่วนใหญ่หยุดงานใช่ไหมครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องใช้เงินมากกว่าวันธรรมดา Indeem เข้าใจพวกเราตรงนี้แหละ ได้เยอะเราสามารถรับรายได้ตั้งแต่วันละ 400 บาทจนถึง 40,000 บาทต่อวันเฮ้ยมันได้ขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอ ใช่ครับ มีคนทำได้ตั้งแต่ 400 บาทจนถึง 40,000 บาท ได้ติดกันมาเป็นระยะเวลามากกว่า 3 เดือนแล้วก็มีได้เยอะได้เร็ว นี่แหละฮะคือการวิเคราะห์ข้อที่ 3 ของผม ในข้อที่ 4 ได้นานครับทำไมมันถึงได้นาน เพราะบริษัทเราเพิ่งเปิดไง บริษัทเราเปิดมาเกือบ 2 ปีครึ่งพิสูจน์ได้แล้วนะ ว่าบริษัทนี้อยู่รอดครับ แล้วบริษัทเรามีเป้าหมายตั้งแต่วันที่เปิดให้ก้าวไปถึง 1,000 ล้าน นั่นหมายความว่าผู้บริหารของเราไม่ได้ตั้งใจเปิดมาเพื่อปิด เขาเปิดมาเพื่อก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เขามี step ในการทำงานแล้วพวกเราก็เดินตาม step และสุดท้ายข้อนี้สำคัญที่สุด ธุรกิจนี้ต้องถูกกฎหมายครับ ถ้ามันไม่ถูกกฎหมายเราอยากทำกันไหม ต่อให้มันได้เงินเยอะก็ไม่ทำนะ เราจะต้องมีเงินที่ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีการเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นี่คือสิ่งที่น่าภูมิใจ เป็นยังไงบ้างครับ 5 ข้อที่ผ่านมา เริ่มต้นได้ง่ายทำได้จริง ได้เยอะ ได้เร็ว ได้นาน และถูกกฎหมาย แล้วทำไมถึงต้องเป็น Indeem เพราะ Indeem มีผู้บริหาร 4 ท่าน ซึ่งแต่ละท่านมีประสบการณ์ในการทำงานที่แตกต่างกัน รวมตัวกันนำทีมโดยคุณก้องอัครรัตน์นิติพล คุณก้องท่านเป็นประธานและเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน เป็นรายการที่สัมภาษณ์นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมีรายได้หลักร้อยล้านมา มากมายนับพันคน ตัวท่านเองยังทำธุรกิจอีกหลายอย่าง จนปัจจุบันนี้ท่านก็มีรายได้ น่าจะเรียกว่าตัวเองน่าจะไปนั่งอยู่ในระดับ 100 ล้านตรงนั้นแล้วแหละ คนที่ 2 คือหม่อมหลวงตรงครับ หรือหม่อมหลวงพอยศ กัลยาณวงศ์ คนนี้ท่านดูแลในเรื่องของระบบการเงิน ท่านมีประสบการณ์ในการดูแลระบบการเงินของบริษัทใหญ่ๆ มามากมาย และมีส่วนร่วมในการวางแผนนำบริษัทหนึ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ ด้วยประสบการณ์ของท่าน ท่านสามารถดูแลบริษัท Indeem ได้แน่นอน ท่านที่ 3 คุณโจ้ สมภพ ปั้นศรี คนนี้ดูแลเรื่องของระบบไอทีให้กับบริษัท แล้วยังไม่พอ คุณโจ้ยังเป็นเจ้าพ่อคอนเน็กชันอีกต่างหาก คุณโจ้มีเพื่อนฝูงมากมายที่เป็นระดับเจ้าของธุรกิจ สามารถดึงธุรกิจเหล่านั้นเข้ามาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับ Indeem ได้ ท่านที่ 4 คุณโอม รวีพัฒน์ รวีเผ่าพงศ์ คุณโอมเคยทำงานในธุรกิจเครือข่ายมาก่อน ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมาในระดับหนึ่ง แล้วผันตัวเองไปเป็นผู้บริหารคอยดูแลหลังบ้านให้กับธุรกิจเครือข่ายอีกหลายที่ ซึ่งธุรกิจเครือข่ายในหลาย ๆ ที่มีรายได้ระดับพันล้านครับ แล้ววันนี้โอมเป็นหุ้นส่วนท่านหนึ่งของบริษัท Indeem คิดว่าท่านจะสร้างธุรกิจของตัวเองให้ไปถึงพันล้านได้หรือไม่ นี่คือสี่จตุรเทพของเราที่มีประสบการณ์ มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันเลย แต่นำมาหลอมรวมกันให้เป็นบริษัทที่ชื่อ Indeem ของเรา 5 ข้อที่ผมวิเคราะห์เริ่มต้นได้ง่าย ทำได้จริง ได้เยอะ ได้เร็ว ได้นาน ถูกกฎหมาย และยังมีผู้บริหารสี่ท่านที่มีประสบการณ์ มีความสามารถที่ต่างกัน หลอมรวมกัน เกิดบริษัทที่ชื่อ Indeem แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ